เนกขัมมะธรรม ธรรมบรรยายของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ เนกขัมมังปัสสเขมโต ท่านจงเห็นเนกขัมมะโดยความเป็นธรรมเกษมจากโยคะทั้งปวงเถิด พระนิพพานก็ชื่อว่าเนกขัมมะ ปฏิปทาที่จะให้สัตว์ถึงพระนิพพานก็ชื่อว่าเนกขัมมะ นิพพานคามินีปฏิปทา ชื่อว่าเนกขัมมะนั้น คือสัมมาปฏิปทา ปฏิบัติดำเนินกายวาจาจิตชอบ อนุโลมปฏิปทา ปฏิบัติอนุโลมแก่ธรรมนั้น อปัจจนิกปฏิปทา ปฏิบัติไม่เป็นข้าศึกแก่พระนิพพาน อนุวัตตปฏิปทา ปฏิบัติไปตามเนื้อความแห่งพระนิพพาน ธรรมานุปฏิปทา ปฏิบัติซึ่งธรรมอันสมควรแก่โลกุตรธรรม คือบำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์ รักษาทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในโภชนะ ประกอบตามซึ่งธรรมของผู้ตื่นอยู่ คือสติสัมปชัญญะ สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อัฏฐังคิกมรรคแปด นิพพานคามินีปฏิปทา มีศีลสังวรเป็นต้น นี้ชื่อว่าเนกขัมมธรรม เป็นเบื้องต้นที่จะให้บรรลุถึงเนกขัมมะคือพระนิพพาน ปัสสสิตวา เมื่อบุคคลมาเห็นแล้ว เลือกแล้ว ให้มีการแจ้งแล้ว กระทำให้ปรากฏแล้ว ซึ่งเนกขัมมะคือพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมย่อมพ้นทุกข์ทั้งปวง เป็นผู้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อแล ธรรมบรรยาย เรื่อง อุปสันตบุคคล สิ่งอื่นใดหรืออารมณ์อันใดที่ได้ยึดไว้แล้ว จับต้องแล้ว ถือมั่นแล้ว ด้วยอำนาจ ตัณหา มานะและทิฏฐิ อันมีอยู่ในสันดาน สิ่งอันนี้หรืออารมณ์อันนี้ ท่านพึงสละละวางเสีย พึงปลดเปลื้องเสีย พึงละเสีย พึงบรรเทาเสีย พึงกระทำให้มีที่สุด พึงให้ถึงซึ่งอันเกิดตามไม่ได้มาเตวิจตุกินจนัง เครื่องกังวลคือราคะโทสะโมหะและทิฏฐิ กังวลคือกิเลสและทุจริต อย่าให้มีในสันดาน ยังปุเพตังวิโสเสหิ สิ่งใดมีในภายก่อน ท่านจงยังสิ่งนั้นให้เหือดแห้ง ปัจฉาเตมาหูกินจนัง กังวลในภายหลัง อย่าให้มีในสันดาน มัชเชเจโนคเหสติ ท่านอย่าได้ถือเอาณท่ามกลาง อุปสันโตจริสติ ท่านก็จะเป็นคนสงบระงับแล้วเที่ยวอยู่ธรรมบรรยายเรื่อง กุมารกษัพเทวตาปุจฉิตะปัญหาพยากรณ์ปัญหามีอยู่ว่า มีจอมปลวกแห่งหนึ่ง กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลว พราหมณ์สั่งให้ศิษย์ชื่อสุเมธขุดด้วยสัตราสิ่งนั้นได้แก่อะไรพระตรัสพยากรณ์ว่าจอมปลวกได้แก่ร่างกายอันเจือด้วยสภธาตุของมารดาบิดาและมหาภูตรูปทั้งสี่ จึงเกิดมีขึ้นได้กลางคืนเป็นควันหมายถึงการตรึกนึกคิดของบุคคลพราหมณ์ได้แก่ตถาคตสุเมธได้แก่ภิกษุผู้มีปัญญาดีในพระธรรมวินัยนี้การขุดหมายถึงความเพียรสัตราหมายถึงอริยปัญญาญาณอันสามารถประหารกิเลสชนี้แหละ โปรดติดตามธรรมบรรยาย ของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระตอนต่อไป